ท่านพูดว่าทำเพื่อตัวเองไม่ได้ทำเพื่อข้า แต่ทำไมหน้าของเจ้าถึงแดงแบบนี้ เม็ดฝนกระเด็นเข้าตาข้า จึงรู้สึกหนาว ดังนั้นหน้าของข้าก็เลยแดง นี่ข้ากำลังพูดอะไรเนี่ย เจ้า เจ้าจะทำอะไร เมื่อครู่ข้าจับใบหน้าองค์รัชทายาทแล้วร้อนจริงๆ ดูแล้วองค์รัชทายาทจะพูดความจริง เจ้า เจ้า แต่ว่าบรรยากาศท่ามกลางสายฝนแบบนี้ช่างสวยงามมากนัก ทำให้ข้ายากที่จะลืม จากที่ข้ารู้ท่านไม่ชอบฤดูฝนเท่าไหร่นัก แต่เพราะว่าฝนนี้จึงทำให้องค์รัชทายาทกับข้าสามารถใกล้กันมากขึ้นไม่ใช่หรือ ท่านได้แต่พร่ำพรำพันแต่แบบนี้ไม่รู้สึกเบื่อเหนื่อยบ้างหรือไง กับเจ้าข้าไม่เคยรู้สึกเบื่อหน่าย องค์รัชทายาท หม่อมฉันขอประทานอภัยเพคะ หลู่อี้ เจ้ามาได้จังหวะพอดี เร็วตามข้าไปที่สนามคัดเลือก หลู่อี้ เจ้ามาได้พอดี เหมาะพอดีเลย องค์รัชทายาทกำลังหลบหน้าองค์ชายอยู่หรือเพคะ ข้าไม่ได้หลบหน้าใคร ข้าแค่มีเรื่องที่ต้องทำ ต้องรีบจัดการ หลู่อี้ให้ข้าถือร่มให้องค์รัชทายาทดีกว่า แบบนี้น่าจะสะดวกกว่า ให้องค์ชายถือร่มให้ข้าอาจจะทำให้ท่านลำบาก แต่ข้ากลับรู้สึกเป็นเกียรติอย่าง แต่ข้ากลับรู้สึกเป็นเกียรติของข้าอย่างหาที่สุดมิได้ ในสายตาของหลู่อี้ น่าแปลก องค์รัชทายาทก็รู้สึกดีต่อองค์ชายหรือ แต่ถ้าองค์รัชทายาทมีใจให้ชาย องค์ชายจริงๆ ต้องแย่แน่ๆ หลังจากการตายของฟานเซียวเหวินและหวานเจิง การคัดเลือกก็ยังคงดำเนินต่อไป ในที่สุดก็ได้ผู้เข้ารอบสองคนสุดท้าย คารวะองค์ชาย คารวะองค์รัชทายาท กงจินหาว หลงฉิงทิน สี่คนนี้เป็นผู้เข้ารับการคัดเลือกที่มีผลคะแนนดีที่สุดในด่านสุดท้ายขอเชิญองค์หญิงเป็นผู้เลือกเอง ข้าไม่เลือกคู่ครองของข้าต้องเป็น คู่ครองขององค์หญิงจะต้องเป็นหนึ่งในสองคนนี้เท่านั้น องค์ชาย ท่านใจร้ายมาก ข้าเกลียดท่านนะฮะ องค์หญิงน่าจะเหนื่อยมาก การคัดเลือกจะจัดขึ้นในวันอื่น ทหารพาองค์หญิงกลับไปพักผ่อน องค์ชายรู้สึกดีกับองค์หญิงใช่หรือไม่ ทำไมต้องทำเป็นคนไร้ความรู้สึกเช่นนี้เล่า เรื่องมาถึงตอนนี้ องค์รัชทายาทยังคิดว่าข้ามีความรู้สึกต่อองค์หญิง องค์รัชทายาทท่านเห็นว่าข้าเป็นตัวตลกหรือ เมื่อครู่มู่หลงอยู่ยังดีๆอยู่เลย ทำไมถึงโกรธแบบนี้ล่ะ ไม่ ข้าไม่ได้คิดเช่นนั้น องค์ชายอยากจะรักใคร ก็รักเถอะ ไม่เกี่ยวอะไรกับข้า มู่หลงซือข้ากำลังคิดว่าจะทำอย่างไรกับเจ้าดี องค์ชายท่านโกรธเรื่องอะไร ด้วยความสามารถของท่าน ท่านสามารถฆ่าองค์รัชทายาทได้ เหมือนกับขยี้มดตัวหนึ่งไม่ใช่หรือ ช่างเถอะท่านไม่เข้าใจหรอก ห้องบรรทมองค์หญิง องค์ชายอย่าทิ้งข้าไว้ ชางเอ๋อดูดีขึ้นมาก เจ้าจะเลือกใครเป็นคู่ครอง ท่านพ่อ ข้า ข้าคิด ท่านพ่อ เรื่องคู่ครอง ชางเอ๋อมีคนในใจแล้วเพคะ ท่านพ่อ ทางถามแบบนี้แสดงว่ายังคงรักข้าอยู่ ดูสิ ท่านพี่องค์รัชทายาทสุดท้ายท่านก็แพ้ ท่านพ่อความจริงแล้วหม่อมฉันชอบองค์ชาย กงจุนหาวหรือหลงชิงถินระหว่างสองคนนี้เจ้าเลือกมาหนึ่งคนว่าจะแต่งงานกับใคร ท่านพ่อทั้งสองคนต่างก็เป็นผู้ชายที่ดีพร้อม แต่เขาไม่ใช่คนที่หม่อมฉันชอบ ฉางเอ๋อ เจ้าเป็นองค์หญิง เจ้าควรให้ความสำคัญกับราชวงศ์เป็นที่หนึ่ง ดังนั้น ความหมายของท่านพ่อคือหม่อมฉันต้องอภิเษกกับคนที่ไม่รู้จักอย่างนั้นหรือ กงจุนหาวและหลงฉิงทินต่างก็มาจากตระกูลใหญ่ ถ้าฉางเอ๋อแต่งงานกับพวกเขาก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อราชวงศ์เป็นอย่างมาก ข้าไม่สนว่าเจ้าจะชอบใคร เจ้าเป็นลูกสาวของข้า เป็นองค์หญิงของแผ่นดินดังนั้นต้องคิดถึงทุกคนเป็นหลัก เจ้าจะทำอะไร หม่อมฉันไม่เลือกใครทั้งนั้น นอกจากองค์ชาย หม่อมฉันจะไม่แต่งงานกับใคร ฮึ ในเมื่อเจ้าไม่เลือก ข้าจะเลือกแทนเจ้าเอง เจ้าต้องแต่งงานกับกงจุนหาว ท่านพ่อ ท่านพ่อ ท่านอย่าทรงทำแบบนี้กับหม่อมฉันเลยนะเพคะ ท่านอยากเห็นหม่อมฉันตายหรือเพคะ ข้าไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว ทุกคนเฝ้าองค์หญิงไว้ให้ดี นางจะต้องมีชีวิตไปจนกว่าจะถึงวันสมรส เพคะ องค์รัชทายาทตามข้าไปที่ตำหนักหยวนชิง ข้ามีเรื่องอยากจะปรึกษากับเจ้า รอเดี๋ยวพะยะค่ะ ฮ่องเต้ทรงเรียนให้องค์รัชทายาทเข้าเฝ้าเพียงพระองค์เดียว มีเรื่องอันใดจะทรงปรึกษาหรือพะยะค่ะ องค์ชายจะทรงใจร้อนไปทำไม ท่านพ่อเพียงแค่เรียกข้าไปคุยเท่านั้นเอง ข้าเป็นห่วงท่าน องค์ชายทรงเป็นห่วงตัวท่านเองจะดีกว่า ตำหนักหยวนฉิง องค์รัชทายาทเจ้าจำคำพูดที่ข้าพูดกับเจ้าได้หรือไม่ ข้าอยากให้เจ้าเป็นผู้ชายด้วยความเต็มใจทิ้งฐานะผู้หญิงของเจ้าไปซะ และเป็นองค์รัชทายาทเจ้าคงจะไม่ลืมใช่ไหม หม่อมฉันไม่เคยลืมเพคะ แล้วเรื่องเล่าลือของเจ้าและองค์ชายนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ท่านพ่อ ในใจของหม่อมฉันคิดเพียงแต่เรื่องบ้านเมืองไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยพะยะค่ะ ท่านพ่อได้โปรดทรงเชื่อหม่อมฉันเถอะพะยะค่ะ ซือเจ้าคงรู้ว่าข้าไม่เก็บของที่ไม่มีประโยชน์ไว้ข้างกาย ชีวิตนี้เจ้าอย่าคิดที่จะเป็นที่จะกลับไปเป็นผู้หญิงอีกเลย ตอนนี้ตัวเจ้าเป็นของแผ่นดินเข้าใจหรือไม่ หม่อมฉันจะทำตามที่ท่านพ่อต้องการ เป็นองค์รัชทายาทที่แข็งแกร่ง หม่อมฉันขอตัวก่อนนะพะยะค่ะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาต้องทนต่อไป วันงานอภิเษกขององค์หญิง ฮ่องเต้ ฮ่องเต้พะยะค่ะ องค์หญิงหนีไปแล้วพะยะค่ะ อะไรนะ นางกล้าไปในวันอภิเษกหรือเจ้าเด็กอกตัญญู เจ้าเด็กอกตัญญู ฟังนะ องค์รัชทายาทและกงจุนหาว เจ้าทั้งสองจงออกไปตามหาองค์หญิงมู่หลงฉางมาให้ได้ จากนั้นก็จัดการเรื่องแต่งงานอภิเษกสมรสให้เสร็จพะยะค่ะ กงจุนหาว เจ้าคิดอย่างไรกับเรื่องที่องค์หญิงหนีไป เรื่องงานอภิเษกเป็นสิ่งที่ท่านพ่อและท่านแม่ต้องการ เป็นเรื่องที่กำหนดไว้แล้ว หม่อมฉันยอมรับชะตากรรมชีวิตแล้วพะยะค่ะ แต่เหตุผลที่องค์หญิงหนีไปน่าจะเป็นเพราะหัวใจขององค์หญิง แต่ในเมื่อเกิดมาในตระกูลสูงศักดิ์จะมีสักกี่คนที่ได้อยู่กับคนที่ตัวเองรักไปจนตาย ตอนนี้ไม่รู้ว่าองค์หญิงหนีไปที่ไหน ไม่มีเบาะแส ไม่รู้จะไปหาได้อย่างไร ข้าให้คนไปดูที่ห้องบรรทมขององค์หญิงเพื่อหาเบาะแส องค์รัชทายาท หม่อมฉันสืบหาดูแลพะยะค่ะ สาวใช้ตามตัวขององค์หญิงบอกว่าคืนก่อนวันงาน องค์หญิงได้ทรงยืมชุดผ้าดิบของสำหรับผู้ชายไปพะยะค่ะ ชุดผู้ชายข้ารู้ว่าตอนนี้องค์หญิงอยู่ที่ไหน ท่านกงตามข้ามา ด้านหน้าหอฟีนิกซ์ ในเมื่อข้าแต่งงานกับองค์ชายไม่ได้ งั้นข้าก็จะไปหอฟีนิกซ์แล้วหาผู้ชายรูปงามสักสองสามคน นี่เจ้าเป็นใครรูปงามยิ่งนักมาดื่มเป็นเพื่อนข้าหน่อยสิ ปล่อยข้านะเจ้าบังอาจ อย่าเพิ่งไป ข้าเจ้าคนนี้แล้วงั้นนี่ข้าให้เจ้าส่งเขามาให้ข้า ว้าวทอง คุณท่านชายท่านนี้ใจดีมาก ข้ายกเขาให้เจ้าขอให้มีความสุขนะครับ เจ้า ทำไมเจ้าต้องช่วยข้า ข้ารังเกียจ ข้าไม่สนว่าเจ้าจะรังเกียจหรือไม่ แต่ว่าต้องทำตามพระราชโองการกลับไปอภิเษกให้เสร็จ ปล่อยข้านะ ข้าไม่กลับไป ปล่อยข้านะ ถ้าจะให้ข้ากลับไปที่นั่น ข้าจะฆ่าตัวตายให้ดู ถึงตอนนั้นพวกเจ้าก็จะถูกลงโทษ ถ้าข้าตายก็จะให้พวกเจ้าตายไปด้วย เจ้าจะตายไม่ได้ องค์รัชทายาทรู้วิชาการต่อสู้ ท่านกงข้ามอบนางให้กับเจ้าแล้ว รีบพาไปเถอะ พะยะค่ะทำไมพระองค์จะต้องปกปิดว่ารู้วิชาการต่อสู้ ข้าไม่มีทางเลือก หม่อมฉันเข้าใจแล้ว หม่อมฉันจะพาองค์หญิงกลับไปที่ตำหนักเดี๋ยวนี้พะยะค่ะ หลังจากที่กงจุนหาวจากไปได้ไม่นาน องค์รัชทายาท องค์รัชทายาท หน่วยผลิตอาวุธของกองทัพเกิดปัญหาขึ้นแล้วพะยะค่ะ เจ้าคือโจหัว หัวหน้าของหน่วยอาวุธของกองทัพเกิดอะไรขึ้นเจ้า เขาตายแล้ว องค์รัชทายาท ทำไมโจหวน หัวหน้าหน่วยอาวุธถึงได้ตายอยู่ตรงหน้าท่าน องค์ชายท่านสงสัยว่าข้าฆ่าเขาหรือ องค์รัชทายาท ก่อนที่ท่านจะเจอกับโจหัว ท่านกำลังทำอะไรอยู่กับใคร ข้ารับราชโองการจากฮ่องเต้ให้ตามองค์หญิงแล้วพาไปอภิเษก แล้วองค์หญิงอยู่ที่ไหน ตอนนี้องค์รัชทายาทอยู่เพียงลำพังมิใช่หรือ คุณชายกงจุนหาวพาองค์หญิงกลับวังไปแล้ว งั้นองค์รัชทายาทก็ทรงอยู่กับท่านกงตลอดเวลาเลยหรือ ทำไมถึงได้มีคนตายใกล้ตัวองค์รัชทายาทมากมายเช่นนี้ ฮ่องเต้รับสั่งให้ข้าและท่านกงมาจับตัวองค์หญิง หากองค์ชายไม่เชื่อก็ตามไปถามฮ่องเต้ได้ ข้าไม่เชื่อ งั้นข้าจะทำอย่างไรองค์ชายถึงจะเชื่อ องค์รัชทายาทต้องจูบข้า ถ้าข้ารู้สึกดีไม่แน่ว่าข้าอาจจะเชื่อ เจ้า เจ้าบังอาจ องค์ชาย การที่เราชอบที่จะอยู่กับคนรักเป็นการบังคับอย่างไร นั่นไม่ใช่เรื่องจริง ข้าตรวจสอบดูแล้ว เจ้าหัวมีรอยมีดที่คอ แต่เหตุผลที่ทำให้เสียชีวิตคือดาวกระจายนี่ แต่ทำไมต้องลงมือกับโจหัวหัวหน้าหน่วยอาวุธด้วยล่ะ บางทีคนไม่อยากให้ข้ารู้ความลับของหน่วยอาวุธบางอย่าง เอาศพของโจหัวไปที่วัดต้าหลี่ หอฟินิกซ์ ถ้าเรารีบร้อนอาจจะทำมือสังหารแตกตื่นได้ ไม่เป็นไร ข้าอยู่ด้วยจะต้องสืบหาได้อย่างแน่นอน ซือ ม้า มีม้าวิ่งมาทางนี้ด้วยล่ะ ไม่ต้องกลัวนะ ท่าน ท่านจะทำอะไร จับไว้ให้ดี มู่หลงอยู่ เจ้า ให้ตายเถอะเมื่อกี้เขากอดเอวข้า ถึงแล้ว เอวยังเจ็บอยู่เลย คารวะท่านทั้งสองพวกท่านต้องการ ผู้อาวุโสตรวจการอาวุธหวังกวาเถา ข้ามาตามองค์การของฮ่องเต้มาที่นี่เพื่อตรวจสอบ เมื่อครู่ข้าและองค์รัชทายาทเล่นกันสนุกเกินไปหน่อย จึงรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเล็กน้อย ข้าต้องขออภัย องค์รัชทายาทบาดเจ็บที่เอวหรือพะยะค่ะ ไม่ ไม่ใช่แบบนั้นนะ แต่เมื่อครู่ข้าขี่ม้ามาแล้วเอวของข้าบิดก็เท่านั้นเอง อ๋อ งั้นให้หม่อมฉันหาห้องให้ทั้งสองสนุกกันต่อไหมพะยะค่ะ ดีดี องค์รัชทายาทและองค์ชายมาหาหม่อมฉันเพื่อจะถามเรื่องของโจฮวนใช่หรือไม่พะยะค่ะ หวังเถาดูเหมือนว่าจะรู้อะไรบางอย่าง เราให้เขาพูดก่อนดีกว่า บางทีอาจจะเป็นพวกเราที่ฆ่าเขาก็เป็นได้ โจฮัวเป็นคนซื่อสัตย์หลายปีมานี้ก็ทำงานเพื่อหน่วยอาวุธมาไม่น้อย แต่ เจ้าคนจนจะมาแกล้งทำตัวเป็นคนรวยทำไม เมื่อเดือนก่อนเขาแพ้พนันไปเป็นเงินสามร้อยชั่ง ท่านหวง ขอร้องท่านช่วยให้ข้ายืมเงินหน่อยเถอะ ถ้าเมียของข้ารู้ว่าข้าแพ้ขนาดนี้ข้าต้องตายแน่ๆ เจ้านี่คือติดเป็นนิสัยแล้วนะ เงินนี่เป็นของนายท่าน หลายคนช่วยกันรวบรวมให้เจ้า เอาไป เอาไปคืนเงินที่บ่อนละก่อน ขอบพระคุณท่านหวงมาก ข้าโจฮัวจะไม่มีทางลืม จากนั้นโจฮัวก็เอาเงินนั้นออกไปจาก จากนั้นโจฮัวก็เอาเงินนั้นออกไปจากลานอาวุธ ต่อจากนั้นก็ไม่เคยเห็นเขาอีกเลย งั้นแปลว่าโจฮัวออกไปจากหน่วยอาวุธแล้วก็ถูกคนฆ่า ถ้าตอนนั้นหม่อมฉันห้ามเขาไว้ เขาก็คงอาจจะไม่ตาย ทูลองค์รัชทายาท องค์ชายช่วยกรุณาเห็นแก่ความดีที่เขาทำให้หน่วยอาวุธ อย่าเปิดเผยเรื่องที่เขาติดการพนัน ท่านหวงวางใจเถอะ การตายของโจฮัว พวกเราจะวางแผนระยะยาวจะไม่ทำให้เป็นเรื่องใหญ่แน่นอน พวกเราจะไม่ทำเหมือนบางคนที่ใส่ความคนตายหรอก องค์ชายคิดว่าเขากำลังปกปิดบางอย่าง พะยะค่ะ ใส่ความคนตายเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำไร้ความเป็นมนุษย์เกินไปแล้ว องค์ชายและองค์รัชทายาทจะต้องไปตรวจสอบที่คลังอาวุธ ต้องลำบากให้ท่านหวงพาพวกเราไปดู พะยะค่ะ เรื่องเล่าลือของทั้งสองคนนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเนี่ย เชิญทั้งสองพระองค์พะยะค่ะ ไปกันเถอะ มู่หลงอยู่ยังไม่ยอมปล่อยมือข้าอีก ท่านชอบเพศเดียวกันแต่ข้าไม่ มันไม่ดีหรือ ท่านพูดเรื่องอะไร มันช่วยให้พวกเราหลอกพวกเขาได้ว่าเราชอบเพศเดียวกัน เหมือนกับที่ข้ากำลังทำอยู่ เจ้า เจ้าทำอะไรของเจ้า แบบนี้พวกเขาก็จะคิดว่าข้ากับองค์รัชทายาทมาที่หน่วยอาวุธเพราะเรื่องส่วนตัว มู่หลงอยู่ เจ้าจะวางแผนมันไม่ใช่แผนการที่ดีเลย ไม่ใช่แน่นอน ห้องบัญชี เชิญท่านหวงรอสักครู่ ข้าอยากจะไปเข้าดูข้างในกับองค์รัชทายาท พระองค์ไม่ได้จะดูที่คลังอาวุธหรือพะยะค่ะ ทำไมถึงต้องไปที่ห้องบัญชี ท่านกลัวอะไรหรือ กลัวว่าพวกเราจะเห็นอะไรในนั้นหรือ ไม่ องค์ชายพูดอะไรอย่างนั้นพะยะค่ะ เมื่อไม่กี่วันก่อนเพิ่งจะถูกไฟไหม้บัญชีถูกเผาวอดไปไม่น้อยในห้องก็เสียหายยังมีบัญชีที่ต้องแก้ไขพะยะค่ะ เพื่อให้สะดวกในการดูบัญชีหลังจากนี้อีกสามวันองค์ชายและองค์รัชทายาทมาดูอีกครั้งเถอะพะยะค่ะ เรื่องของวันนี้ต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้ข้ากลัวว่าคนร้ายจะทำลายหลักฐานเสียก่อน